นะ ก็ได้
อยู่นี่กันซอยทางนี้แล้วเจ้าก็ไปทาง
เอามาอย่างไรผมก็ได้ผมออกหนังสือให้
พอดีเอาเวร
แจ้งกันตาย
ได้
ก็วันจันทร์ครับแต่หนังสือก่อนที่จะมาไปก็ได้หนังสือเหมือนเดิมหนังสือ รับรองกับเบื้องต้นจากโรงพักก่อนเพราะว่าใบชันสูตรเรายังไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ เขาคงไม่ใช้หนังสือจากโรงพยาบาลแล้วเนาะ
ไม่ใช้แล้วครับ
ไม่ใช้
เขารู้กัน
ก็ใช้แค่หนังสือตำรวจก็พอแล้ว
แต่ใบมรณะมันต้องใช้ ไปให้การเสียชีวิต
ไม่ใช่ไม่ใช่แจ้งแจ้งเพื่อออกใบมรณบัตร
ไม่มี
นี่
ต้องให้ทาง
ถูกแล้ว
รับรองก่อนรับรองแล้วก็ไปออกใบมรณบัตรได้ปุ๊บก็ถ่ายสำเนามาให้ผม ส่วนใบชันสูตรถ้าเรื่องของกรมประกันเขาขอใบชันสูตรค่อยมาเล่ากับผมอีกทีหนึ่งครับ มรณบัตรอย่างเดียวก็ดีมรณบัตรอย่างเดียว ท่านประมาณเที่ยงเที่ยงก็ไปทานข้าวที่นพรัตน์ก่อนจะวัดป่าผมว่ามาถึงเราน่าจะบ่ายสอง
โป้เลยหลายโป้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้ดีอะไรเนี่ย
แล้วเอาเคสไปวัดให้
ไปตลาด
เอาไปตลาดให้
ครับครับครับไปตลาด
แล้วจะห่างไปก็น่าเกลียด
ทำทำประกันอะไร
ใส่เสื้อผ้าทำ
มันหนาวนะ
แล้ว
โอ้ยอันโอ้
แล้วก็ของหมู่บ้าน
เฮ้ยก้อยเฮ้ย
ก้อย
ถ้ายังไม่ครบไม่ได้ไม่ได้
ถ้าตรวจตรวจไม่ได้นะ
ยังไม่ขึ้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลย
ในส่วนของหมู่บ้าน
เปิดเลย
ทำไมได้มือเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ยนั่งมือล็อกก็ไม่รู้จะล็อก พิมพ์ไม่มี
แล้วก็กระปุกนี้มีหัวด้วย
มีอย่างเดียวแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะเลาะนั่งมือให้ไป
บอกเราบอกก่อน
เฮ้ย
บอกเราก็สิบถูกแล้วแกะ
ถูกแล้ว
โอ้ยจริงจังนะขอ
ของพี่ใบเดียวก็ได้
มึงดูสิมืออะไร
ไปเอาไม่เลย เล่นกูเท่าไหร่
ไม่ทางป้าเลย
ปัจจุบันเออจะต้องมาตอบตอบ
โป๊เลยโป๊เลยโป๊โป๊
ต้องมาพวงมาใหญ่อย่างนี้
วางหยิบมา วางหยิบมาอ้าวมึงเปิด อ่าน
ลูกหลานก็ไม่ต้องห่วงก็ต้อง
ข้างล่างอ่ะว่า
ฟังนะเวลาพิมพ์พิมพ์นี้ เขาพับแล้วป่ะอันเนี้ยมืออะไรมือขวา โป้ชี้กันแล้วก้อยขวาแล้วพิมพ์ไปล่างสุดนี้
ปักน้องชายขาปักน้องชายขา
สี่นิ้ว
ปักน้องชายขา
แถบหนึ่ง จบแถบหนึ่งเออเสร็จแล้วมาขึ้นสายซ้ายมาขึ้นนี้ปึ๊บนี่โป้ชี้กันแล้วก้อยซ้าย โป้ซ้ายสี่นิ้วซ้ายไม่ได้ ทำงานถูกไหม
นี่นิ้วลงไปเลยเต็ม
เออ
เนี่ยบนสายนะว่า
อ่ะถูกต้องเลยอ่ะก็พิมพ์ล่าง
เดี๋ยวพิมพ์เสร็จฝากไปพี่นะ
ได้อยู่ ล้าง ล้างขวา หาควายเจอได้ไงโปขวาฝั่งนู้น
ไม่มีในกระเป๋า ใส่กระเป๋าผิด
ก็พิมพ์ไม่ได้ฟังหนูนะ พิมพ์ทับเนี่ย
ขวา ขวาแล้วก็สี่
ไปวัด
อัน ให้ให้อันไปให้พี่ด้วยนะ พี่ฤทธิ์อันไปให้ผมด้วยนะ ร้อยเวร
แน่นอนเลย
ข้างบน
อ๋อกระหัว บอมพิมพ์กระหัว บอมพิมพ์กระหัว
พิมพ์บัตรครับพวก อันแหวกเข้าเลยนะ
ได้
ร้อยเวร
ผมไม่มีปัญหา
ปัญหา
มีแต่ราคา
เออเอามาเถอะของของอย่างขาดเลย เราต้องการอย่างขาดต้องเลยเราเอามาแล้วก็เอาของดีมาให้มันคอยแค่นั้นแหละ
จับจับให้เต็มมือจับให้เต็มมือจับให้เต็มมือช่วยๆเลย
ซื้อแต่เอ็มมาแต่
จับให้เต็มมือช่วยๆเออ
พอกูบอกกินเลยตอนนี้
พิมพ์ไปเลยใส่นี้ ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย
สั่นมือสั่นมือสั่นสกักไหม
นั่น
นั่นแหละ
จังแหวะช่วยโอ้โหเปิดปากไปหมดเลย
อย่างนั้นแหละธรรมดาของเรา
เอาไว้ฝั่งโน้นเสร็จแล้วพอ ฝั่งโน้นเสร็จแล้วนะ เออ
ทั้งหนีทั้งวัดหนี
เดี๋ยวอยู่บ้านเนี่ยไปเอาลูกลูกเลย
มึงพิมพ์กี่นิ้ว
ทำน้ำแข็งไปซื้อไปเลยแล้ว
เดี๋ยวมันก็เสร็จมันแซวถือว่ามันกำลังเน้นอยู่เนี่ย
เราเวลาแพทย์เนี่ย
สองแผ่น ให้เขาเลือก อันไหนสวย
เขาอยู่นี่จะเอาจะเอาอย่าง
วัดวัด
มาตรงแหละ
เอาโตนึงเลย
เออใช่ป่ะ
แล้วอะไรครับ
พิมพ์เลย ตอนนี้วางไว้
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อนี่นี่อะไรกินกลางวัน
โป๊ชีการก้อยแล้วก็โป๊ซ้ายที่มือซ้าย
เฮ้ย
ถูกต้องเลย
วัดเร็วกว่าที่ เขาจะรีบไปเมื่อยเข้า
ได้ใครอ่ะ
เนี่ย
ดูเขานอนเก่งนะ
จะเตะปากพี่อันเลย โอ้ ค่อยๆซอดกดกดสายขวาดีละกดกดทีทีเนี้ยกดกด
กดมุ่น
บอกให้ไอ้แอนมือหน่อย
ที่เขานอนนาทุกวัน
ไม่ยอมเอ็น
เออ
ทำไมไม่พับเดี๋ยวให้มัน
เก็บไปเลยไปนั้นทีเดียวเลยเน็ตเก็บเลย
เออเสื้อผ้า
มาแล้วเดี๋ยวไปแทงข้างบน ทีเดียวเลย
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วนี่ไงเขาโทษไปแล้ว
ให้เขาเปลี่ยนให้เลยก็ได้
เป็นข้างบนเลยข้างบนดีกว่า
เดี๋ยวทำ
อาบน้ำเลย
ข้างบนแล้วก็เช็ดตัวเช็ดตัว
จับนู้นจับนู้นจับนู้นจับใกล้ๆดิ
ให้บอลมาทำให้
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันทำ
นั่นแหละ
ต้องคน
จับใกล้ๆมือ
พี่บอย
มือสอดมือไปตรงนี้สอดมือ
มือกล้องไม่เราไม่ได้มาแล้ว
อยู่หน้าไงเปิดประตูอยู่ข้างเบาะ
เข้าไปช่วยรองนี่ มือจับอย่างเงี้ยเนี่ยวัดจับอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่เคยพิมพ์มั้ย
นู้นประตูใหญ่สิข้างหน้ามันก็นั่งมึงอยู่มึงจะเห็นไหม ถุงมืออะ เบาะนี้เบาะหลัง
นี่ มือไปว่าอ่าพอ เมื่อกี้พิมพ์ยังไงจับอย่างนั้น แต่ว่าอ่าง่ายไหม
ไฟหม้อเข้ามาให้เขาดูว่า
อ่าโม่ล่าง
ไปไว้วัด
ล่างสุดโป้ล่างสี่นิ้ว
เลิกเขาใช้
ระวังเปื้อนถุงมือพิมพ์ออกเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้มือพิมพ์ไปไกลที่มือพิมพ์วางบนนู้น มือพิมพ์วางบนชักไว้ เออ ดึงถ้ามันถ้ามันถ้าไม่ถนัดก็ทีละนิ้วได้ ถ้าไม่ถนัดก็ทีละนิ้ววัด ทีละนิ้วพิมพ์ไปทีละนิ้ว กูสร้างทีละนิ้วมึงจะต้องมึงเที่ยงคุยว่า ชี้เออ
มาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยว เขามาสามทุ่มเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขาเอาหมูนี่สำรองก่อนทีนี้ที่เขาต้มไปก่อนเดี๋ยวเอาหมูบด
เอาหมู
เดี๋ยวสามทุ่มนะเขามาไอ้ต้มเขา เลย
เตรียมเตรียมถังไว้ใส่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ตั้งน้ำแข็ง
เดี๋ยวเอาเอาเบอร์ที่มีวัด ไอ้แม็กมันอารมณ์ไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวมัน
แกไปแวะให้ร้อยเวรด้วย